นี่ครับพี่น้องครับเนี่ยพันธุ์ข้าวกข6นะครับผมจากอำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องพ้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผมจากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า Happy การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับ เรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับแล้วก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนานะครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับเราอยู่กันที่แฮปปี้การเกษตรครับพี่น้องครับนี่เนาะ เป็นแหล่งจำหน่ายพันธุ์ข้าวนะครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับและก็มีจำนวนสายพันธุ์นะครับมากที่สุดในประเทศไทยครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาสำหรับมื้อนี้นะครับเฮาสิมาเว้าจานะครับเกี่ยวกับเรื่องของพันธุ์ข้าวนาปีนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผมซึ่งเป็นสายพันธุ์ยอดนิยมนะครับของพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนาะเอาส่วนสิเป็นพันธุ์ใดนะครับเฮาไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับสายพันธุ์เขานะครับที่เฮาสิเว้าจากันนะครับสำหรับ วันนี้นะครับผมเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวนาปีนะครับพันธุ์ยอดนิยมนะครับสำหรับตอนนี้นะครับอยากให้พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันครับผมสำหรับตอนนี้นะครับผมนี่ พันธุ์ข้าวเหนียวนาปีกข6นะครับผมนี่ตราไดโนเสาร์ครับพี่น้องครับนี่ ซึ่งต้นตำรับนะครับมาจากอำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งเป็นแหล่งของ ข้าวเหนียวนะครับผมที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับบ่ว่าสิเป็นความอ่อนความเหนียวความนุ่มนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือมีกลิ่นหอมนะครับเป็นอีกแหล่งหนึ่งนะครับในการผลิตข้าวนาปีนะครับข้าวเหนียวนาปีกข6นะครับที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับ อีกแห่งหนึ่งนะครับของประเทศไทยเนาะเอาส่วนลักษณะของเมล็ดพันธุ์นะครับสิเป็นยังไง อยากให้พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันครับผมนี่ สำหรับข้าวเหนียวนาปีของเราครับจากอำเภอเขาวงครับปุ้ยเบิ่งแน่ครับผมนี่พี่น้องครับนี่มีแต่เม็ดตรงๆครับพี่น้องครับนี่นะเบิ่งครับนี่ลักษณะของเม็ดเนาะ เอาท้ายสุดคลิปสำหรับมื้อนี้นะครับสำหรับพ่อพี่น้องป้องไปนะครับเกษตรกรท่านใดนะครับ อยากจะได้พันธุ์ข้าวเหนียวนาปี ยอดนิยมนะครับนั่นก็คือพันธุ์ข้าวเหนียวกข6นะครับก็สามารถประสานมาได้นะครับที่3หมายเลขโทรศัพท์นะครับหมายเลขที่1ครับ089 942 8684ครับหมายเลขที่2ครับ092ครับ516 4252นะครับและก็หมายเลขที่3ครับ0650495999นะครับซึ่งตอนนี้ อยู่ที่แฮปปี้การเกษตรของเรานะครับมีจำนวนจำกัดครับพี่น้องครับเนื่องจากว่า ผมก็ได้บอกจานะครับให้พี่น้องป้องไปได้รับทราบแล้วนะครับว่าสำหรับพันธุ์ข้าวนาปีปีนี้นะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับได้รับทราบว่า จะมีออกมาตามท้องตลาดนะครับจำนวนน้อยกว่าปกตินะครับเนื่องจากว่าเหตุผล2ประการนะครับประการแรก ปีที่ผ่านมาเนี่ยผลปรากฏว่าสำหรับข้าวนะครับผมที่พ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ศูนย์ข้าวชุมชนนะครับ รวมถึงวิสาหกิจชุมชนนะครับ รวมไปจนถึงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่เฮ็ดพันธุ์ข้าวจำหน่ายนะครับ บ่ว่าสิเป็นการจำหน่ายให้กับกรมการข้าวนะครับ รวมไปจนถึงนะครับทำให้กับเอกชน ผลปรากฏว่าในหลาย ๆ พื้นที่ในหลาย ๆ จังหวัดครับ สำหรับปีที่ผ่านมานี่น้ำท่วมบ่น้อยพื้นที่เลยทีเดียวนะครับผม ประการที่2นะครับ จากข่าวคราวล่าสุดนะครับผม ทางรัฐบาลนะครับ โดยกรมการข้าวนี่เพิ่นสิมีการแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับ ที่จะได้นำเมล็ดข้าวคุณภาพจากกรมการข้าวนะครับ ไปทำการเปลี่ยน ไปทำการมอบให้พี่น้องเกษตรกรเนาะ ซึ่งปริมาณของพันธุ์ข้าวนะครับที่อยู่ในท้องตลาดก็เลยสิมีจำนวนน้อยลงนะครับผม ก็เลยจะทำให้พันธุ์ข้าวนาปีในปีนี้นี่หายากแล้วก็มีราคาที่แพงครับพี่น้องครับ ดังนั้นฝากพี่น้องป้องปายนะครับก็แล้วกันนะครับ ในการที่จะเตรียมเอาไว้นะครับสำหรับนาปีในฤดูกาลนี้ครับผม เอาครับ สำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ พร้อมลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พี่น้องครับ เข้ามาเบิ่งกันอีกจักเทื่อหนึ่งครับผมนี่ พันธุ์ข้าวเหนียวนาปี กข6นะครับ จากอำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ